Civic 1.8 EL ปี 2018 คันนี้เลขไมล์แสนนิดๆนะฮะ ราคาอยู่ที่ 559,000 บาทครับ เดินทางเข้ามาอีกหนึ่งคันมาชมกันครับ ไปดูที่ห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์ 1.8 เบนซินล้วนๆครับรถยังไม่ทันล้างครับ โครงสร้างบอดี้ตัวถังเดิมทุกชิ้นนะครับนี่ครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานมอกนะครับ ยังอยู่ครบครับตัวนี้ฮะ 1.8 EL เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ครับ สปอตไลท์ตัดหมอกมีให้ล้อแม็ก R16 เดิมๆจากโรงงานระบบดิสเบรกได้มาครบทั้ง 4 ล้อกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED ให้ คิ้วกันสาดประตูทั้ง 4 บานติดตั้งมาเรียบร้อยประตู keyless card เปิดดูด้านในครับ เบาะหนังแท้ ปรับไฟฟ้าฮะพวงมาลัย multi นะฮะเลขไมล์แสนกว่าๆครับ ดูจอตรงกลางครับนี่ครับเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าปุ่ม push start กระจกออโต้ center lock พับข้างมีให้ครบครับ มาต่อที่ด้านหลังฮะนี่ครับ มาดูครับสภาพใหม่มากครับผมเปลี่ยนมาเรียบร้อยฮะภายในดำนะครับตัวนี้ฮะ 1.8 EL ฮะดูครับด้านท้ายเซ็นเซอร์มีให้กล้องมองถอยหลังมีให้ครบนะครับ เปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระครับนี่ครับถาดรองนะครับมีให้เดิมๆจากโรงงานนะครับรองรับ E85 ให้เรียบร้อยนะครับอ่ะวันนี้ราคาดีมากครับ 559,000 บาทยังไม่พอรถคันนี้ผมรับประกันหลังการขายให้อีก 2 ปี 20,000 โลมีปัญหาเข้าศูนย์ Honda ได้ทุกที่ทุกจังหวัดในประเทศไทยครับ